อะไรอ่ะ
วันนี้เธออยู่กับฉัน
ฮะ
เฮ้ย สัญญาเราไม่ใช่หรอ
ฮะก็หางเฉยๆ
อ่าพูดแล้วนะ
หางเฉยๆวันนี้เอ้ยเราบอก กดเลยปะ
เราจะไป
ไปทำ
ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก
ไป ทำอ่ะ
อะไรทั้งนั้นหมายถึงว่าไม่ต้องบอกเรื่องนั้นไงเรื่องนั้นคือเป็นความลับระหว่างเราสองคนแต่ว่าเราจะไปไหนก็
เอา เอาแล้วคุณ เอาแล้วคุณ
วันนี้วันหยุดของพวกเราสองคนเราก็จะไปหาอะไรทำกันครับ
ใช่ครับแล้วก็ไม่แต่เราบอกกดได้ไหมโอเค
ไม่ต้องบอก เออ
ได้ได้ โอเค พี่เน็ตดูง่วงนะ
กฎเขาไม่ให้คนอื่นรู้เพราะว่าคนในบริษัทก็ห้ามรู้
ใช่อันนี้คือเรื่องอะไรอ่ะ
อย่างนี้งานนนท์ไงคุณไม่เคยดูหรอกทุกวันเสาร์
อ๋อ อุ้ย
ทุกวันเสาร์ สี่ทุ่ม 40ไงแต่ว่า
ผมชอบซีรีส์เรื่องนี้มาก
เอาตรงปะ เวลาไม่เคยกันเลย
<laughs> เออแบบว่าประมาณแบบคือบางทีก็มาเร็วคือบางทีก็มาช้า
ใช่ก็ EP ล่าสุดคือผมเหมือนกับว่า
เฮ้ย
คือ
ติวเตอร์
สวัสดีครับทวิตเตอร์
เตอร์คอเบ้า
สวัสดีครับ
เราอยากคอกับน้องบ้างอ่ะ
ได้จี อะไรครับติวเตอร์
เตอร์คอเบ้า
กลับมาได้แล้วกลับมาได้แล้ว
เตอร์คอเบ้า อะไรเนี่ยเขาอะไรนะ
แต่เขาวันนี้เขาถ่ายไอ้นี่
นี่เหรอใช่ปะ Go live with
ใช่ก่อนเลย
นี่ปะ เรา
ในวันหยุดของพวกเราครับผมก็เดี๋ยวจะพาน้องไปเก็บไข่ไก่ หยุดนะ
<laughs>
อะไรนะ
อ่ะ
อะไรนะ
ก็แค่หาเฉย
อ่า
เตอร์ปฏิเสธ ตอนนี้ยังไม่ได้อ๋อใช่เตอร์ทำงานอยู่ And hi everyone สวัสดีครับ โทรศัพท์ก็ใหญ่เหลือเกินฮะ
ทำไมมันมืด
จู่ๆมันก็ปรับแสงปะ
มันถือเลยมั้ง
เนี่ยจับได้เยอะ อะไรเนี่ยเน็ตแอดไลน์ของตัวเอง ไปไหนกันขับรถดีๆนะครับ
ครับรถติดมากครับตอนนี้
จริง ก็ วันนี้วันอะไรวันพฤหัส
ไปวันพฤหัสครับผมอีก2 วัน
อีก2 วัน
แต่วันนี้เรามีนี่เรามีเบื้องหลังของ EP 4นะครับ
อ๋อใช่
ใช่ที่ iQIYI นะครับ
ที่ iQIYI นะครับผมก็เป็น behind the scene นะครับ
พรุ่งนี้เรามีงาน
แล้วแบบเจมเห็นภาพปกก็คือตาบวมตาปูดว่า
คุณร้องไห้หรอ
จริง
ร้องเก่งนะเนี่ย
เอื้อเจ้าน้ำตา
ร้องเก่งนะเนี่ยแต่จะไม่ร้องนะไม่แบบคิด
ร้องหนักกว่าเดิม
อุ้ย spoil หรอ
ฮะไม่ก็แค่แบบ
เฮ้ย
แซว
อ่า
แซวแซวเฉย Hi everyone
อุ้ยหยุดเลยคุณน่ารักที่นี่จังเลยทำไมหรอเขาผิดอะไรหรอ
ไม
เธอเขาผิดอะไรหรอ่
ไม่ได้
เออ
ไม่ได้พูดอะไรแต่ก็แค่แบบ
ไม่พี่ มีความสุขเนาะนอกจาก
คำคอมเมนต์คำคอมเมนต์
มีความสุขอยู่ด้วยกันมีความสุขชอบหัวเราะ Can you speak English? Yeah, we can.
เอ้ยยิ้ม
Hi, my name is Yim.
ว่าไง
คิดถึงน้องยิมจังเลย
กังเลยนะคิดถึงจังเลย
เออ
คิดถึงจังเลยคร
เห็นัไหมเห็นไหม
บ อยากหยุ่มยิ้ม
ทุกคนใครยังไม่ดู vlog ของ TutorYim ที่ไปน่านไปดูด้วยนะครับผมใช่
อ๋อไปดูด้วยนะชอบมาก
แบลมากมูยิมแบลมาก ตัวเล็กสุด
แหมไปแซวเขา
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้แล้ว ครับ สวัสดีครับ ทำไมหน้าจอมันมืดอ่ะ
ไม่แสงข้างนอกไง
คิดถึงนะครับยิมพิมพ์คิดถึงมา2-3 รอบแล้วเนี่ยนี่คิดถึงจริงปะเนี่ย
ไม่คิดถึงจน คิดถึงแบบคิดถึงจนอดใจไม่ไหวไงให้แบบ ให้พวกเราเห็น
อดใจไม่ไหวไอ้เพลงอะไรนะ
นี่ไงนี่เฮีย
ดูทุกตอนดี
อดใจไว้ไม่ไหว
ขนาดนั้นไม่รักได้ไง
อย่าร้องเยอะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ไม่หรอกเราจะร้อง
เดี๋ยวปิวเดี๋ยวปิว
เราร้องหลบลิขสิทธิ์อยู่แล้วทุกเพลง เรามันที่สุดอยู่แล้ว Hi ฟิลเตอร์ลอยใช่ครับ
ดูโชคดีฟิลเตอร์ลอย
<laughs> I love you too. Oh, I love you too. Hi สวัสดีครับก็ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับ
ขอฟังด้วยนะครับผมอย่าเล่นกับนนท์นะครับ ไปไหนครับ ไม่บอกครับมูยิม
อ๋อ
ความลับ
ใช่เป็นความลับที่อยู่ในใจเป็นความลับที่อยู่ข้างใน เพลงอะไรวะ
เฮ้ยแต่จะบอกว่าพรุ่งนี้เรามีงาน ก็ถ้าใครว่างก็มาเจอกันได้นะครับผมที่เกตเวย์เอกมัยนะครับผมงาน Sexy Lab ใช่ไหม
อ่าใช่เซ็กซี่
ใช่ครับ ก็จะบอกว่าอาจจะมีรวมพลกันด้วยนะทุกคนก็อยากให้ทุกคนติดตาม
อ่า
Official นะครับผมว่า
อ่า
ถ้าเรามีรวมพลหรือยังไงอยากให้ทุกคนมาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับแบบที่สำคัญนะทุกคนฝากปั่นเทรนปั่นแท็กกันด้วยนะ เพราะว่าจริงๆจะบอกว่าคือพวกเราอ่ะอยากให้ทุกคนมาช่วยกันปั่นเทรนเพื่อที่จะเหมือนกับคนเหมือนกับ คนอื่นๆจะได้เห็นหรือว่าลูกค้าจะได้รักนะครับผมสมมติถ้าเทรนมันติด เหมือนกับถ้าติดเทรนหรือว่าให้คนอื่นมันได้เห็นว่าแบบเฮ้ย
อ่า
NetJames คือใครหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ฝากที่แฟนคลับช่วยกันปั่นเทรนกันด้วยนะครับแล้วก็พวกเราสองคนก็จะช่วยกันปั่นเทรนไปด้วย
ใช่ ใช่แต่เราเชื่ออยู่แล้วว่าแบบทุกๆคนแบบ เขา support เราอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ใช่ครับ support เราอยู่แล้วครับผม
ก็ขอบคุณมากๆนะครับผม Hi
Okay, guys, please say something in English. Hi, hello, hello, Indo fan. We are NetJames and like we so happy to have you guys support us and watching us. And don't forget to watching Best Friend EP5, right?
อ่า
We so happy
yeah
and we can't wait to watch Best Friend episode 5.
จริงๆอะผมมีคอนเทนต์จะมาทำกับคุณด้วย
เอา
ไม่ใช่หมายว่าแบบมีคอนเทนต์หนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวหาก่อนคิดอยู่ว่าแบบจะทำช่วงไหนดีนะ
ไปเก็บไข่
ไม่ใช่มันจะแบบ
ไปปลูกไปปลูกผัก
ไม่แต่มันจะมีวันหนึ่งที่
แต่งตัวให้ชูชูไหม
มันคือชูคงหัวไว้แต่คือชูอยู่โรงพยาบาลอยู่ตอนนี้
โอ้ยชูชู คุณโดนชูชูงอนแน่ผมพูดเลย
งอนแน่นอน
จริงเขาจะงอนคุณเขาจะแบบเขาจะมองคุณด้วยสายตาแบบเธอทำแบบนี้กับฉันได้
อ้วนอ้วนตุ้มตุ๊บตุ๊บแน่ๆเลย ไม่เอาเธอคือจะบอกว่าแค่เธอมองอะก็พอแล้ว
ยังไง แมวอะนะ
เธออะ
อืม
ชอบมองแรงอะ
อุ้ย เขาป้ายแดงเลยนะ
เขาไม่ชนหรอกครับ
เราอะชนะ
เราไม่ชนครับ
เออใช่ มีแต่ ไอ้กระจกรถเนี่ยพอมันถ่ายมุมเนี่ยมันเหมือนแบบว่า
ฉันรู้บอกเปิดได้เหรอ
เออซันรูฟใช่
สวัสดีทุกคนนะครับ 5,400 กว่าคนนะครับผมก็ สวัสดี Hello Interfan นะครับผม
Hi Interfans nice to meet you everyone.
But you never come to Indonesia. If possible, we want to go Indonesia, and like many country. We want to go. We want to have fan meeting in many countries, if possible. โอ้ยแต่พวกเรามี meeting ที่เกาหลีแล้วนี่
โอ้ย
ฝากด้วยนะครับผม
รักกันไหมหัวใจมันอยากสนอ ง
Like for
รอแต่เธอ
Korea fans, we gonna have like
หัวใจ มันเสนอ
Korea fan meeting like
อ๋อใช่เรา
May on May.
วันที่ ก็ยังไม่รู้วันใช่ปะ
ยังไม่รู้ครับผม
เมย์คือเดือน5
May คือเดือน5ครับผม
อ๋อโอเคครับก็ต้องติดตามเร็วๆนี้ครับผมแต่ว่าที่แน่ๆเลยก็คือเราจะมี first meeting ที่เกาหลี
ใช่
ใช่ไหม
ฮะใช่แหละคือตอนนี้
ใช่เลยแหละ
เรารู้แค่ว่าคือที่เกาหลีคือ confirm แล้วแน่ๆครับผมแต่ว่า ประเทศอื่นๆก็เดี๋ยวรอ confirm นะครับผมแต่จะบอกว่ามากกว่าหนึ่งประเทศแน่นอนครับตอนนี้ที่รู้มาแต่ว่าเดี๋ยวรอให้
ว้าย
ว้าว
ตายละ
แต่จะบอกว่าต้องรอดูว่ามีประเทศไหนบ้างนะครับผม
อยากให้แบบจัดแฟนมีตที่ขอนแก่นที่กาฬสินธุ์บ้าง
อยากไปกาฬสินธุ์นะ
อะ
อยากไปกาฬสินธุ์แล้วครับ
โอ้ยคุณพูดเสียงดังทำไมนิดไหนจะไม่หยุ่มกัน
ไม่อยู่นี่ก็พูดน่ารักน่ารักไง
ผมไม่ชอบคนพูดเสียงดัง
กักกัก
ผมชอบคนพูดเสียงดังเลยผมไม่ชอบคนพูดเสียงดัง
กัดหูเลย
จบละ
นี่เดี๋ยวแฟนคลับให้นี่มาด้วยน้ำเขียว
น้ำเงิน เป็นไปแล้ว เชื่อเนี่ย
จบแล้ว
โอเคมาละ เมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับ
รถติดจังเลยครับทุกคน
ไหนลองขยี้ตาแบบเอื้อดิ เอ้ยโอ้โหตาหลุมไปหมด รถติดจริงวันนี้วันอะไรวันพฤหัส มันน่าจะซูมออกได้นะ
เอามือมา ช่วงนี้มือแห้ง
ไม่เอามือไม่
เอาเปียก
มือมันเปียกอยู่ไม่อยากทาครีมตอนมือเปียกมันจะเหนียว
คุณต้องเช็ดชู่ดี
อะไรนะ ขอนะโอ้ยนี่ทิชชู่ของ Thank you อุ๊ย
ให้ซับให้ไง
ไหน คุณผิดกฎละ
ไม่ผิดครับไม่ผิดผมอันนี้ผมไม่ได้ทำอะไรคุณเลยผมเอ็นดูมาข้างนึง
รถไปละ
ยังไม่ไป
อุ้ยมันมีกลิ่นด้วยนี่ไอทิชชู่เนี่ย
ช่วงนี้มือแห้งอะไรเลย
ทีนี้มือแห้งจริงคุณที่มือเปียกแบบ every time every day
ตื่นเต้นไงคุณตื่นเต้นเวลาอยู่กับผมเมา หยุดนะอายนะ
ใช่ครับ
น่ารักที่สุดในโลกเลย
ตอนนี้กำลังอ่านคอมเมนต์อยู่ สวัสดีครับทุกคน ก็ใครที่เผลอเข้ามาดูในไลฟ์นะครับก็ขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมชื่อเจมส์นะครับส่วนคนที่ใส่เสื้อสีดำอยู่นี้ชื่อว่าพี่เน็ตนะครับผม พูดถึงหน้ากากกิเลนหน่อยคือเอาจริงอ่ะเนี่ยไม่รู้เลยว่านิวไปรายการนี้แล้วก็ตอนที่เข้าทวิตเตอร์เห็นแฮชแท็กว่าหน้ากากไอ้กิเลนขึ้น
อืม
เทรนแล้วเราก็เลยแบบกดเรากดเข้าไปดูปุ๊บแล้วเราก็แบบเฮ้ย เสียงคุ้นๆแล้วแบบดูแบบด้วยท่าทางด้วยแบบหลายๆอย่างอ่ะก็เลยคิดนิวไปเหรอแต่ว่าด้วยความที่แบบเราเจอนิวบ่อยมาก
อืม ใช่
ใช่แล้วเราเจอนิวบ่อยมากแล้วเราก็ไม่รู้ว่านิวไปรายการแบบนิวเอาเวลาไหนไปไงคือเข้าใจปะแล้วแบบพอตอนที่เป็นฉากที่ถอดหน้ากากออกมาก็เลยแบบแอบตกใจตรงที่แบบเป็นนิว
เฮ้ยแต่นิวร้องเพลงที่พวกเราชอบเลยนะ
ใช่คือดีมากเป็นหน้าทองที่แบบเราไม่เคยฟังในเวอร์ชันไหนเลยอะแล้วเราชอบเวอร์ชันนี้มากอะไรอย่างเงี้ยแบบเก่งมากๆครับ
ใช่
แต่ก็แอบตกใจจริงเพราะว่านี่ก็ไม่รู้จริงๆเพราะว่าถ้าปกติแบบเวลาแบบมีใครไปรายการไหนหรือว่ามีใครแบบไปงานไหนอ่ะเราก็จะรู้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่านี่แบบไม่รู้เลยว่านิวไปรายการนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝาก support น้องนิวกันเยอะๆด้วยนะครับเพราะว่าน้องแบบเก่งมาก
เก่งมาก
จริงๆฉันจะเป่าคาถา
ให้เธอร้องไห้
โอเคครับตอนนี้เสียเน็ตต้องตั้งใจขับรถครับเพราะรถเยอะมาก
ไหนเอ้ยลืมไป
ว่า
อ่า
คุณจะหลุดเหรอ
หนาวจังเลย
รถแอร์ดิ โอเค อะไรคุณจะหยุมผมเหรอ
ไม่ได้หยุดเลยผม จะชวนผมคุย ก็ผมคุยได้ดีผมขับรถผมเหงา
นะ ผมเป็นคนที่เวลาอยู่บนรถจะชอบแบบดูวิว
อะไรนะจะชอบอะไรนะ
ดูวิว
ดูวิว
พี่เจมส์ผมชอบร้องเพลงมาก
นะ
เปล่ามีคอมเมนต์บอกว่าพี่เจมส์ ชอบคอมเมนต์ชอบร้องเพลงมาก แค่อ่านเฉย เจมส์ลืมวิธีขับรถยังเอ่ยจริงๆก็ยังไม่ลืมครับใช่แต่เจมส์เคยขับรถพี่เนี่ยแล้วกี่ครั้งนะ ครั้งเดียวปะ
ครั้งเดียววะ
เออ แล้วก็ไม่ได้ขับอีกเลย
แล้วเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งพ่อจะลงแล้วนะครับ
ลงจากรถเหรอ
ไม่พ่อจะลงไลฟ์แล้ว
อ๋อลงมา
ก็มาให้หายคิดถึงแล้วก็จะบอกว่าฝาก EP 5ด้วยนะครับผมเสาร์นี้นะครับ
ใช่ครับที่ช่องวัน31เวลา 4:40 หรืออาจจะเร็วกว่านั้นนะครับผมเพราะว่าแต่ละสัปดาห์ก็จะมี
ใช่ครับ
timing ที่อาจจะคลาดเคลื่อนบ้าง
ใช่ครับผมก็สามารถดู rerun ได้ที่ทาง YouTube นะครับ
ทู
Mandee Channel
บันดีชาแนล
แล้วก็ uncut version ที่ iQIYI ครับ
เวลา 5:40 45 ใช่ครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับ
อยากรู้ว่าใครเพิ่งรู้จักในเจมส์บ้างนะครับ
ผม
ผมก็เหมือนกันผมเพิ่งรู้จักน้องเจมส์
ใช่ ใครเนี่ย อุ๊ยเนี่ย
จับมือเฉยๆไง
จบละทุก
ปกติเป็นคนที่ชอบต้องจับมือ จับหน่อยได้ป่ะจับหน่อยได้ป่ะ จับหน่อย
ขับรถ
ก็ขับรถมือข้างนี้ค่ะจับหน่อย
เขาขับรถสองมือกันนี่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะ
ไม่ เลยขอจับหน่อยแบบเดียว
เฮ้ย
เฮ้ยเขาเป็นไงวันนี้ยังไง
ผมก็จับเลย
วันนี้แบบยังไง
เฮ้ย
วันนี้
การที่เราจะไม่หยุ่มกันมันต้องแบบมีความแบบสบายใจไม่บังคับไปตาม
ออกไหม
feel อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือไม่ได้บังคับแค่บอกขอจับมือก็ไม่ให้จับดูนี่ไม่จับก็ได้
คุณรู้ไหมว่ามือผมอะ ถ้าจับอะคุณต้องเสียตังค์
เท่าไหร่
อะ
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปนะแต่ก่อนตอนแรกที่ขับรถให้จับมือนะเดี๋ยวนี้ออนแค่4 EP แล้วเป็นอย่างนี้หรอ
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลเอาทองมาแปะหน้าฉัน
ไม่จับก็ได้
เนี่ยเห็นไหมไหนบอกว่าจะไม่หยุ่มกัน
ผมไม่ได้อยู่คุณเลยผมก็แค่พูดดีๆว่าขอจับมือหน่อยไม่ได้หรอ
เริ่มแล้วเนี่ย เริ่มแล้ว ผมก็ให้จับแล้วแต่คุณต้องขับรถก่อนเนี่ยมันทางโค้ง
คนเรามันขับมือเดียวได้
อุ้ยระวัง
ปลอดภัย ขับสองมืออย่างเดียว
ใช่ขับสองมือแบบนี้ ก็อ่ะยังไงอะ You like BTS, right? Yeah, I like BTS. มีเอ้ยเราก็เพิ่งดูไปเมื่อเช้าปะ
มาดูใคร
เพลง Vibe ของพี่แทยองปะ
ใช่แล้ว
กับจิมิน ใช่ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราขอลงไลฟ์ก่อนเพราะว่ารถเยอะมาก แล้วเดี๋ยวจีจะเมารถแล้วตอนนี้ ก็ยังไงก็ขอฝากติดตามอย่าเล่นกับอานนท์ด้วยนะครับ แล้วก็ขอฝากติดตามพวกเราทั้งสองคนด้วย แล้วก็ทุกคนเลยแบบใน Domundi นะครับ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ